สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลโคปา อเมริกา 2019 รอบ รองชนะเลิศนะครับ เจ้าภาพบราซิลครับพบกับ Argentina ครับสองทีมชาติที่เรียกว่า มหาอำนาจของลูกหนังอเมริกาใต้เลยนะครับมาดูรายชื่อ11ตัวจริงครับของฝั่งบราซิลก่อนผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังก็จะมีเทียโกซิลบามาคิยอสฟิลิเป้ลุยส์ดานิเอลเวสตรงกลางเป็นคาเซเมโรเฟร์นันดินโย อาตูแล้วตัวรุกก็จะเป็นฟิลิเป้คูตินโยวิลเลียนและ โรเบโตฟิมิโน่ครับส่วน Argentina ครับผู้รักษาประตูเป็นอาร์มานี่ครับแผงหลังก็จะมีโอตาเมนดี้เปเซล่า ตาเดียฟิโกคาสโกตรงกลางเป็นพาเรเดสโรเซนโซเดอพอลตัวรุกก็เป็นลิโอเนลเมสซี่ดิมาเรียและอาเกโรโอ้โหแต่ว่าได้ของทางอาเกโรโอ้โหแต่ว่าเอาดานิเอลเวสเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับโอกาสแรกของทาง Argentina ครับ ว่า ได้ลุยต่อครับ เดอพอลไม่ผ่านบอลดิมาเรียโดนจิ้มโดยทางด้าน อาตู ลูกเตะมุม ของทาง Argentina ครับ ลิโอเนลเมสซี่จะเป็นคนเปิดครับเมสซี่เปิดโค้งมาอาริสันชกมา แถว2เป็นทางเรียฟิโก้โอ้โห ไม่เข้ากรอบครับ บอล หลุดเสาแรกออกไปครับดูครับเมสซี่เปิดมาครับอาริสันชกออกมา ผลักออกครับทาเรียฟิโก้แล้วลูกใบไม้ร่วงครับไม่เข้ากรอบ ได้ทักทายก่อนนะครับ Argentina นี่เป็นการ พบกันในรอบ 12 ปีนะครับ ในรายการนี้ ฟิมิโน่ให้วิลเลียน เปิดชิปมา <laughs> ไม่ถึงครับ เฟรนโยฉลับ ออกข้างครับ บราซิลได้ทุ่มครับอาเวสทุ่มมาอาโต โดนโลเซนโซฟาวครับโลเซนโซ ขึ้นสูง ฟรีคิกของบราซิล อ้าวแต่โอ้โหผู้ตัดสินเป่าให้ Argentina ได้ฟาวนะครับโอ้ดูจังหวะตอนแรกเนี่ยเหมือน สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าให้อาร์เจนครับได้ โลเซนโซ ดิมาเรีย บอลลึกไปแล้วครับมากิยอส จ่าย <laughs> ยังได้อยู่ครับ คาเซเมโร วิลเลียน อัลเวส คาเซเมโร มาทางขวาครับวิลเลียน คืน คาเซเมโร เปิดให้ฟิมิโนแล้วมา คิวตินโยเล่นไม่ได้ครับ อาเกโรเสียบอลไปแล้วคาเซเมโรให้อาตู เฟร์นันโยโดนจิ้มโดยพาเรเดสไหลเลียดไปซ้ายอาครับอังเคลดิมาเรีย ได้โอ้โหโดนดักครับ ของทางมากิยอส แล้วบราซิลสวนขึ้นหน้ามา วิลเลียน โอ้โหโอตาเมนดี้ถึงก่อน เดอพอล พาเรเดสให้เมสซี่อาเกโร กุนอาเกโรไปแล้วอาเกโรโอ้โหไม่ฟาวครับ บอลลึกไปถึงอาริซอน เปิดขึ้นหน้ามาเล่นไปแล้วครับบราซิล อาเกโร ติดแฟร์นันโยเพื่อนร่วมทีมครับแมนซิตี้ แฟร์นันโย แล้วเปิดไปบอลลึกแล้วครับไปถึงอามานี่ เดอะพอล พาสโค เมสซี่โดนกับทิโกซิวาไปได้เมสซี่ให้อาเกโร ลากตัดข้างในแล้วไหลมาที่โลเซนโซแล้วมีบาเรียโอ้โหเบาครับ คือมีผู้เล่นของบราซิลอยู่ตรงนั้นนี่ดักไว้นะครับโอ้แล้ว Argentina เก็บมาได้อีกครั้ง มาที่อัลเวสโอ้โห super save ครับของทางอลิสันเบเกอร์โอ้โห ยังไม่ได้ครับ Argentina ยังได้อยู่เนมาเรีย อาร์เคเนมาเรียไปไม่ได้ครับ คาเซเมโรให้ฟิมิโน่แล้วครับ ชิปไปที่วิลเลียน หลอกออตเมนดี้แล้วให้ ฟิมิโน่แล้ววิลเลียนซัดตรงนี้โอ้โหเอ้าซ้ำชนเสาโอ้โหคูตินโญ่โอ้โหอีกทีหนึ่งไม่เข้าครับอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ครับโอ้โห super save ของทางอาพานี่ครับโอ้โหแล้วอีกทีหนึ่งโอ้โห คราวนี้ไปตรงตัวอามานี่ครับโอ้ลูกยิงอีกครั้งของคาเซเมโร่ครับโอ้เบอร์สโกนี้3ครั้งซ้อนครับของทางบราซิล โอ้โหไม่ได้ครับ แล้ว Argentina ได้เลย ขึ้นมาครับเดอะพาวเปิด ติดครับไมคิยอส โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้ประตูครับบราซิล เปเซล่า เก็บบอลเปเซล่าได้อยู่ครับโรเซนโซ กุนอาเกโร เปิด บอลเลึกไปถึงเทียโกซิบาคืนกลับไปที่อลิสันเบเกอร์ โรเซนโซ คาเซเมโรตัดได้ ฟิมิโนคาเซเมโร จ่ายติดทาริฟิโก บอลเป็นของใครบราซิลได้ครับคาเซเมโรฟิมิโน แฟร์นันดินโญ ฟิลิเป้ลุยส์ เดอพอลโอ้โหมีสิทธิ์โดนเหลืองครับจังหวะนี้ นั่นแหละครับโอ้โห ตัดเกมชัดเจนครับ เดอะพอลดูครับ ไม่โดนบอลครับ ฟรีคิกของบราซิลครับเฟรนโยเปิด บอลโดนเคลียร์ออกมาแถว2คาซิเมโร่ ตามไปเล่นได้คาซิเมโร่ วิลเลียนเข้าในติดพาริเดส เมสซี่จิ้มมาให้อาเกโรออกซ้ายครับอังเคิลดิมาเรียซัดไกลครับโอ้โห ปัดทิ้งออกไปได้ครับอลิสันเบเกอร์ ลูกเตะมุมของ Argentina ดูครับ เมสซี่อาเกโรซ้ายดิมาเรียครับ วันนี้จะได้ดูกัน การ ประสาน3แนวรุกแดนหน้าครับของทั้งสองทีม ดูว่าใครจะเฉียบคมกว่ากัน ลูกเตะมุมของ Argentina ครับลิโอเนลเมสซี่เปิดมาโดนโขไปครับ บอลอยู่ที่ทาเดียฟิโก หลอกเฟนโยได้ทาเดียฟิโกจ่าย อันนี้อาเวสเคลียร์ฟิมิโน ไปไม่ได้เหมือนกันดิมาเรียทาเดียฟิโกปัดมาแล้ว ยังดักไว้ได้ เฟนโยให้แล้วก็จบเกมครับในครึ่งแรก บราซิลกับ Argentina ต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับครึ่งแรกแต่ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับยัง0-0ครับในครึ่งแรก นำท่านผู้ชมมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติ Argentina ครับศึกบิ๊กแมตช์โคปา อเมริกา 2019 ครับ นี่เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะก็เข้าชิงชนะเลิศรอผู้ชนะระหว่าง ชิลีกับเปรูนะครับ ฟิมิโน่ มาดานิเอล อาเวส ให้วิลเลียนบอลฉลับมาโดนเคลียร์ออกไปครับ อาเวสเอาครับเป็นดิมาเรียครับเดอะพาวให้มาที่เมสซี่ จ่ายหนีฟิลิปเป้หลุยส์ไม่ได้แล้วอาเกโรให้ที่เมสซี่ทางขวาเมสซี่เทียโก้ซิวาดักได้ก่อนครับ แล้วให้คูตินโญ่ อ้าว เสียบอลไปแล้วครับเมสซี่ให้คาสโก เดอะพาวไหลมาที่อาเกโรหลอกแล้ว <laughs> ฟิลิปเป้ลุยส์เคลียร์ออกไปครับ เป็นอ้าวโอ้โหพาเรเดสเสียบอลให้กับคูตินโญ่คูตินโญ่สับไม่ผ่านพาเรเดสครับเอาจะจ่ายเสียครับ ยังเป็น Argentina ได้อยู่ครับพาเรเดสให้คาสโก เมสซี่ เดอะพาว อาเกโรออกขวาที่คาสโกเปิดเรียบรับโอ้โห 1-0 เลยครับโดยทาง อาจจะเป็นคาสโกแหละครับโอ้โหเอาเป็นโรเซนโซนะครับขออภัยครับเป็นโรเซนโซที่ยิงให้ Argentina ขึ้นนำครับ1-0โอ้โห เอาละครับ ฝาขาว Argentina นำก่อนนะครับ ว่า คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่นี่สนุกเมื่อนั้นครับ ดูกันอีกครับการต่อบอล อาเกโรขวาครับ โอ้โหแล้วเปิดแม่นเหลือเกินครับ คาสโกเปิดให้ โรเซนโซนะฮะ ยิงตามน้ำเลยครับ เอาละครับ Argentina 1 บราซิล 0ครับ ครึ่งแรกบราซิลมีโอกาสที่จะขึ้นนำก่อนชัดๆเลยครับ โอ้แต่ทำไม่ได้ อาเกโรไปซ้ายที่อาเคดิมาเรีย ดิมาเรีย สับเปิดพุ่งมา <laughs> แล้วแถวสองเป็นโลเซนโซ คาสโก แล้วไหลติดทางด้านแฟร์นันโย บราซิลจะสวนไม่ได้ครับพาริเดส แล้วคาสโก เปิดลึกไปแล้วครับลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ วิลเลียนไต่ริมเส้นนะครับแล้วให้ที่อัลเวสแต่บอลแรงครับ ทาเกฟิโกมาที่พาเรเดสแต่ยังได้อยู่ขึ้นกลับไปที่อามานี่ เปิดยาว บอลมาที่วิลเลียน อาโต ชิปมาโอ้โห เปเซล่าดักได้ก่อนโอ้ไม่งั้นนี่บอลมาถึงโคตินโญ่ได้ครับ โอ้โห ถอดอาโตออกครับแล้วส่งลูคัสพาเคต้าลงไป ส่วน Argentina ส่งเปเรล่าลงไปแทนเดอร์พอลนะครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับบอลลึกไปถึงอามานี่ อาเกโรให้ เปเรล่า ขวาครับ คาสโก เปิดไปหาอาเกโรโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับจังหวะนี้ โอ้เกมรุกของ Argentina ในครึ่งหลังดู มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าบราซิลแทบจะยังไม่ได้จบเลยนะครับในครึ่งหลัง โอ้จังหวะนี้โหนไปหน่อยครับ ขึ้นลอยเทคตัวมงคู่กับทางด้าน เฟเป้ลุยส์ครับเหมือนฉลับด้วยลูกเตะมุมของ Argentina เมสซี่เปิดอาริซอนชกออกมาครับ แถว2เป็น บราซิลต้องเคลียร์ออกไปครับ ลูกทุ่มของ Argentina ครับ ฮาสโกทุ่มมาเมสซี่เปิดไปหาดิมาเรียไม่มีอะไรครับมาบอลโด่งๆเบาๆก็ลึกไปถึงอาริซอนนะครับ บราซิลขึ้นไม่ได้ครับอาเกโรติดครับ คาเซโรไม่ทันครับโรเซโซถึงก่อนอาเกโรให้มาเมสซี่จ่ายติดเจโกซิลบา โลคัสพาเคต้า รอเพื่อนพาเคต้าไหลให้กับทางด้าน มาทางขวาฟิมิโนให้วิลเลียนครับแล้วมาที่ฟิมิโนแล้วไหลเรียดแล้วโอ้โหบอลยังไม่ออกนะครับได้ลุยต่อ คูตินโญ่ ไปไม่ได้ บราซิลยังลุยต่อครับ คาเซมิโร่เทโกซิลบา ในรอบ8ทีมบราซิลกว่าจะ ผ่านปารากวัยมาได้นี่โอ้โหต้องดวลจุดโทษครับส่วน Argentina นี่ เป็นทีมเดียวที่ไม่ต้องดวลจุดโทษครับ เอาชนะทางด้านเวเนซุเอลาได้ 2-0 โรเซนโซให้ดิมาเรีย ไปได้แล้วไหลไปที่โรเซนโซ <laughs> แต่เป็นทางด้าน คาเซมิโร่ที่จิ้มทิ้งออกข้างครับ ลูกทุ่มของทาง Argentina โอ้แล้วเปลี่ยนครับ โอ้ส่งแฟกเนอร์ครับลงไป ของทางบราซิลส่วน Argentina ครับ มาร์ติเนสครับลงไปแทนอาเกโร เหลือไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับ บราซิลกับ Argentina ครับ Argentina นำอยู่ 1-0 แฟกเนอร์ให้ โลคัสพาเคตา ฟิมิโนไปที่วิลเลียน ฟิมิโนปัดไปแฟกเนอร์ ได้ทุ่มอยู่ครับบราซิล ครึ่งหลังแทบไม่ได้บุกเลยครับบราซิลโอ้บอลโคตินโญ่จับได้บอลฉลับมาฟิมิโนแล้วบอลโอ้โห มา ดวลอีกครั้งครับวิลเลียน แต่ว่าฟิมิโนฉลับใครแล้วโอ้โหบอล โดนฟิมิโนออกไปเองครับ โคตินโญ่เสียดายเลย อามานี่ครับสั้นๆกับโอตาเมนดี้ ถ้า Argentina เข้ารอบนี่ก็ถือว่าเป็นการเข้ารอบชิง 3 ครั้งซ้อนครับ แต่ 2 ครั้งที่ผ่านมานี่เป็นรองแชมป์นะครับ แล้วก็เจอ คู่ชิงคู่เดิมนั่นก็คือชิลีครับจะดูว่าปีนี้จะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะนี้เทโกซิวา เบียดกับทางด้านมาร์ติเนส เป็นฟรีคิกของ Argentina ครับอังเคลดิมาเรียซัดลูกนี้โอ้โหกระชอกครับอลิสันโอ้โหแล้วยังได้ครับคาสโกให้เมสซี่เมสซี่เปิดแล้วลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ครับนาทีสุดท้ายครับบราซิลต้องเร่งเครื่องแล้วครับ วิลเลียนปาดไปโอ้ไม่ถึงฟิมิโน ปาเกต้าอ้าวฟิมิโนชิงกับปาเกต้าครับได้ปาเกต้าให้ฟิมิโนชิปไปไม่ถึงครับโอ้โห โรเซโซพาเรเดส มาเนสไปทางซ้ายครับนิมาเรีย 2-0 นี่จบเลยนะครับอาเคดิมาเรีย ดิมาเรียกระชาก <laughs> คาเซมิโร่ เคลียร์วิลเลียนผู้ตัดสินจะเป่าหรือยังแล้วเป่าแล้วครับโอ้โห Argentina ครับทำได้ครับเอาชนะบราซิลได้1-0ครับโอ้โหประตูชัยจากโลเซนโซครับ ว่า คือครึ่งหลังนี่บราซิลแทบไม่มีโอกาสได้เจาะ Argentina เลยนะครับโอ้โหคอยมา ดูว่า ของจริงครับ โอ้ เหนื่อยแหบๆเลยของจริงนะครับคืน ไม่ใช่คืนสิวันเช้าครับเช้าวันพุธที่3โอเค3ครับ3กรกฎาคมนะครับ 7:30 ครับ ในช่วงเช้าๆครับบิ๊กแมตช์ รอบรองชนะเลิศครับ โอ้ดูจังหวะนี้สิครับน่าได้จริงๆอะ เดี๋ยวดูกันครั้ง โอ้ นะครับก็มาลุ้นกันว่าบราซิลหรือ Argentina จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนผู้แพ้ก็ไปชิงที่3นะครับอย่างน้อยต้อง เหลือแข่งอีกทีมละ2นัดนะครับเอาละครับลาทุกท่านไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ